ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้นะครับ บรรยากาศ เริ่มหนาวแล้วครับคุณแม่จ๋า นะครับนี่เจอกับน้องรุ่งเรือง วันนี้ว่าจะพาน้องรุ่งเรืองไป <coughs> ช่วยนะครับวันนี้รุ่งเรืองจะช่วยพ่อนะครับขน ขนขยะนะครับขนขนอึของตัวเองนี่แหละครับไปทิ้ง นะครับ อ่า รถก็พังครับรถพังนะครับ วันนี้ดูว่ารุ่งเรืองจะช่วยพ่อได้แค่ไหนนะครับผม นะครับจะมีความสามารถ พาอึของตัวเองไป ไปลงที่เตรียมเอาไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อารุ่งเรืองสวัสดีคุณแม่หน่อย สวัสดีหน่อยลูกสวัสดีหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณแม่จ้า วันไหนก็ปิดก็ไม่ได้นะครับผม นะครับอาหารโอ้ลำบากคุณแม่จ้าหนาวก็หนาวครับกลางคืนฟานโก้นั่งไลฟ์ หนาวมากนะครับ ตีหนึ่งตีสองนะครับผม นี่ดูดูดูทำดูทำ เป็นไรลูก หืม นี่นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่าน้องจะพาจะช่วยพ่อได้แค่ไหนนะครับผม นะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับคุณแม่ ครับ เพิ่งได้มานะครับผม นี่ต้องเน่งชื่อต้องเน่งนะครับต้องเน่ง ดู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 จำเรืองอ่ะต้องเน่ง อ่ะต้องเน่งต้องเน่ง นะครับ หนาวมาก ดูเจ้าของ นี่กี้ กี้ กี้ อ้าว นี่ครับ <laughs> กี้ไม่รักน้องเลยนะครับจะกัดแต่น้อง นะครับ เดี๋ยววันนี้ น้องเอง หนาวไหมลูก น้องเอง โอ้กัดรถ นี่นะครับคุณแม่จ๋าเราก็ต้องหานะครับ แต่ละวันนะครับผม อ่าก็ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอ่าทั้งคุณพ่อ นะครับตื่นขึ้นต้อง ต้องหานะครับต่างคนต่างหานะครับต่างคนก็ต่างหาใครได้อะไรก็เอามานะครับอ่ารอบเช้าคุณพ่อได้ทางมะพร้าวมานะครับ รอบเที่ยงนะครับควานโก้อาจจะได้ไปตัดหญ้ามาไว้กินตอนเย็นนะครับ ส่วนสับปะรดของเราก็ร่อยหรอแล้วนะครับผมต้องหาคะแนน เผื่อไว้นะครับเพราะว่า เราออเดอร์ไม่ได้วันเดียวนะครับต้อง ออเดอร์ล่วงหน้า สามถึงสี่ วันนะครับสับปะรดถึงจะมาถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันอยู่แค่นี้นะครับเราก็ต้องเตรียมคะแนนหา นะครับเพื่อออเดอร์เอาไว้นะครับผมเพราะว่าถ้ามีฟ้าฝนลงมานะครับ อย่างน้อยเราก็มีสับปะรด นะครับไว้ให้น้องช้างเราได้กินนะครับ ส่วนทางมะพร้าวก็จะนานๆนะครับจะมี เจ้าของต้นมะพร้าวเขาก็จะมาบอกนะครับว่าให้ไปตัดเอาเด้อว่าอย่างนั้นนะครับตรงไหนเขาบอกเราก็ไปนะครับ ไม่ว่าใกล้ไกลนะครับเขาบางครั้งเขาก็จะเขาเห็นช้างนะครับเขาก็จะขี่รถผ่านมานะครับเขาก็บอกนะครับอยู่บ้านโน้นบ้านนี้ให้ไปตัดเอา นะครับเราก็ไปนะครับ วันนี้คุณพ่อก็ได้ทางมะพร้าวมานะครับ นี่ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับรุ่งเรืองนะครับนี่ นะครับ จะช่วยพ่อขนขยะนะครับขนขยะไปว่าจะ อ่าสำเร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เฮ้ยมาเลยนะครับ เฮ้ย มาเลยครับคุณแม่จ๋า เอา เฮ้ ไประวังรถเด้อ <laughs> ไปแล้วครับ นี่วันนี้ช่วยพ่อนะครับช่วยพ่อขนขยะ นี่ เป็นกำลังใจให้กับรุ่งเรืองด้วยครับคุณแม่จ๋า ไอ้เต็มทางเลยทีนี้ นี่ กลับมาแล้วนะครับผม วันนี้ช่วยพ่อได้ หนึ่งเที่ยวนะครับนี่จะ เดี๋ยวน้องเรืองจะต้องช่วยพ่อทุกวันแล้วคราวนี้ นะครับ เก่งจังเลย ห่างกันไม่ได้เลยนะครับ ห่างกันนี่ร้องสนั่นดูคุณยายครับดูคุณยาย นะครับดูคุณยายห่วงหลานนะครับ ห่วงรุ่งเรืองมากนะครับผม หมุน วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วคุณแม่จ๋าสงสัยพายุจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าจะ พายุจะเข้านะครับ นี่น้องก็เพิ่งได้นอนสองคืนนะครับ นี่นะครับภารกิจ ช่วยพ่อ ขนขยะนะครับรุ่งเรือง นะครับ ก็ เป็นไปด้วยดีนะครับ